กับ Classic Gold โทร 026180808 เข้ามาพูดคุยกันครับกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมไม่ได้คุยกันประมาณ 2-3 วันเนี่ยครับจะเห็นว่าราคาทองคำนั้นทะลุตัวแนวต้านที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ขึ้นมาแล้วก็อยู่ในโซน 1,366 เหรียญ68 เซนต์ต่อทริออนซ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ลบภาพร้ายๆที่เคยเกิดขึ้นไปทั้งหมดแล้วหรือยังฮะ
ค่ะสำหรับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ายังไม่ได้ลบทั้งหมดนะคะแต่ว่าในระยะสั้นถือว่าเป็นสัญญาณบวกนะคะการที่ราคาทองคำสามารถทะลุผ่านแนวต้านอย่างที่เราคุยกันไว้
ครับ
1,350 เหรียญนะคะ
ใช่ครับ
ก็พอมีการเบรกขึ้นมาก็ทำให้ราคาทองคำนะเมื่อวานนี้ก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุด 1,384 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะก็ถือว่ามีการปรับตัวขึ้นมาแรงนะคะแล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้ที่เหลือนะคะก็จะเห็นได้ว่าถ้าราคาทองคำสามารถยืนได้เหนือแนวรับบริเวณ 1,350 เหรียญ 1,335 เหรียญบริเวณนั้นนะก็ยังมองว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะมีการปรับตัวขึ้นต่อแล้วก็ไปทดสอบแนวต้านไม่ว่าจะเป็น 1,400 เหรียญ 1,420 เหรียญ หรือว่า 1,440 เหรียญก็มีโอกาสอยู่นะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่าสำหรับสัปดาห์นี้นะตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะไม่ได้สำคัญมากนักที่มีการประกาศออกมานะคะแล้วก็น้อยตัวสำหรับสัปดาห์นี้ก็เลยอาจจะทำให้ราคาทองคำอาจจะไม่ได้แกว่งตัวในกรอบกว้างมากนะคะแต่ว่าก็มีวันพุธที่ต้องติดตามเรื่องรายงานการประชุมของทาง FOMC ที่ประชุมไปครั้งที่แล้วนะคะในวันที่ 30-31 กรกฎาคมนะคะก็ต้องดูว่าถ้าไม่ได้มีการ พูดอะไรที่ต่างจากครั้งที่แล้วที่ประชุมนะคะก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำมากนักนะคะยกเว้นว่ามีการออกมาพูดถึงประเด็นทางด้าน QE นะคะตรงนั้นก็อาจจะทำให้ราคาทองคำผันผวนได้นะคะแต่ว่าในนั้นอีกอย่างหนึ่งนะตัวกองทุน SPDR นะคะที่เราคุยกันก่อนหน้านี้นะว่า ถือว่ามีการขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าล่าสุดนะประมาณ2สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่ามีการเข้ามาซื้อบ้างประมาณ3วันทำการนะคะจากทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณว่าถ้าเกิดว่าเริ่มกลับมาซื้อจริงๆนะคะก็จะทำให้ราคาทองคำปรับตัวบวกขึ้นมาได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อวานนี้กองทุน SPDR ก็มีการขายออกมา3ตันนะคะแต่ว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกว่ามีการเข้ามาสะสม 2.4 ตันนะคะเพราะฉะนั้นอย่างวันนี้นะคะเราแนะนำว่าให้แนวรับที่ระดับ
ครับ
1,362 เหรียญ แล้วก็ 1,350 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะส่วนแนวต้านด้านบนอยู่ที่ระดับ 1,384 เหรียญ แล้วก็ 1,395 เหรียญนะคะก็แนะนำนักลงทุนนะคะถ้า ยังไม่มี position นะคะก็ ถ้าราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับนะคะ 1,362 เหรียญหรือว่า 1,350 เหรียญก็อาจจะเข้ามาสะสมซื้อได้นะคะ แล้วก็รอทำกำไรบริเวณแนวต้านนะคะ ส่วนนักลงทุนถ้าเกิดว่าเข้ามาซื้อบริเวณนี้นะคะ จุด stop loss ที่เราจะให้ไว้ก็คือ 1,330 เหรียญนะคะ ถ้าหลุดบริเวณนั้นก็จะกลับมาเป็นทิศทาง sideway เหมือนเดิมนะคะ ว่าในช่วงนี้ก็ยังมองว่าในระยะสั้นนะคะ ในทิศทางระยะสั้นก็ยังมองเป็นลักษณะ sideway up ขาขึ้นนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นโดยรวมก็ต้องดูบริเวณแนวต้าน 1,420 เหรียญบริเวณนั้นด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ทะลุผ่านขึ้นไปนะคะ โอกาสที่จะปรับตัวลงมาอีกครั้งก็ยังมีอยู่นะคะ ส่วนช่วงนี้อาจจะต้องติดตามทางด้านค่าเงินบาทด้วยนะ จะเห็นได้ว่าเช้าวันนี้ค่าเงินบาทนี้อ่อนค่ามาค่อนข้างเร็วนะคะ ก็เลยส่งผลให้ราคาทองคำในประเทศนะคะ เปิดมาก็ราคาเท่ากับเมื่อวานนี้ 24,450 บาทนะคะ ทั้งที่จริงๆแล้วราคาทองคำในตลาดโลกมีการปรับตัวลงมา ก็เป็น 10 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะแต่ว่า
อืมครับ
ค่าเงินบาทนี้อ่อนค่ามาช่วงเช้าวันนี้ก็
อ่อนเร็วมาก
อยู่ที่ระดับประมาณ 31 บาท
ครับ
60 สตางค์นะคะ ทั้งที่ ตอนเปิดตลาดมาประมาณแค่ 31 บาท 45 สตางค์นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการอ่อนค่าขึ้นมาอย่างเร็วแบบนี้นะ ก็เลยส่งผลทำให้ราคาทองคำในประเทศไม่ได้ปรับตัวลงค่ะ
ครับมาดูกรอบฟิวเจอร์สั้นๆนะครับผมตอนนี้มองไว้ที่เท่าไหร่บ้างครับ
ค่ะสำหรับโกลด์ฟิวเจอร์นะคะ ซีรีส์ Q แนวรับอยู่ที่ 20,450 บาท แล้วก็ 20,270 บาทนะคะ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 20,780 บาท แล้วก็ 20,950 บาทค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณนัทครับเดี๋ยวว่ากันใหม่มันพฤหัสบดีนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ